ว้าว
ขออนุญาตแนะนำค่ะ อันนี้จะเป็นอูนิมาจากฮอกไกโดเลยนะคะ
นี่แหละ
เป็นยังไงคะ สดเลยใช่ไหมคะ
มีอูนิค่ะ มีโบตัน ฮามาจิค่ะ แซลมอน แซลมอนโทโร่ มาได ฮอตาเตะ อิคุระค่ะ
นี่ของโปรดฉัน จะชอบกินหอยเชลล์มาก
ก็คือเซตนี้เลยทั้งเซต
ใช่ค่ะ มี bluefin ด้วยนะคะ อากามิ bluefin ค่ะ แล้วก็ yellowfin ค่ะ
อร่อยมาก
อืม
2 เซนน่ะ ความกว้างน่ะ ความหนา
อุ้ยดูสิเธอ เธอแล้วมันสดมาก
อร่อยมาก
อู้จะใส่ปากฉันได้ปะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะเธอ
คือแซลมอนแบบว่าหน้าตาสวยมาก แล้วคืออะไรอ่ะจะหนีบก็ไม่หนีบนะเอาตะเกียบมาแตะปลาแตะชิ้นนี้แล้วก็แตะชิ้นนี้ เออ
ไม่มือมันสั่น